ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เป็นเวลาบ่ายๆเนาะ พาควายนอนน้ำครับพี่น้องฮ้อน นี่นะครับ อยู่ไก่ซาไก่นองนี่นะครับผม มากับพี่หมีครับ ขาดไม่ได้เลยครับนี่ เพก ทอฟฟี่ เพกของเราครับทอฟฟี่ครับ กาลงก็เซ็ตแล้วครับผม กาลงก็ตายแล้วครับถือ เบื่อครับผม ถือยาเขาครับ ตายเมื่อวานนี้นะครับ โอ้ย ยังได้อยู่สอง สมุนก็ยังได้อยู่สองตัวครับผม ยังอยู่สองสิง เพิ่นพากันขึ้นจากน้ำแล้ว แดดร้อนครับ น้องคำแก้ว น้องคำแก้วน้องแตงโมครับผม น้องคำแก้วนี่เป็นน้องของแตงโมครับ น้องแตงโมนี่จะเป็นลูกของ แม่ดอกคูณครับ โอ้ยปลาโคครับพี่น้อง ปลาโคอะไรสาบปลาน้อยครับ ว้าเสียดายไม่ถือแหมานะครับพี่น้องเอ้ย ไปสัวปลาน้อยครับ เป็นเตาแหเมื่อวานที่ยังนะครับ เสียดายไปถือแหมานะครับผม อันนั้นเขาใส่รอบครับ เห็นไหมครับผมนะ ไม่ได้พยายามของเพิ่นครับ ป่าบอนนี้ดีครับพี่น้องเนี่ย ทอฟฟี่ก็ร้อนครับทอฟฟี่ก็เลย ร้อนไหมทอฟฟี่ การลงมาอยู่เงาเลยครับผม โอ้ยสองสหาย เงาเลยครับ ลูกน้องผม น้องทอฟฟี่ คือเก่าครับมาเลี้ยงควายคือเก่าแล้วครับผมแดดร้อนเลยครับ ควายก็ลงแต่น้ำครับพี่น้อง ได้สวิงเนาะ สวิงมาซ้อนกุ้งครับซ้อนโอ้ได้อยู่ได้ครับ ซ้อนลอยตามขอบนี่ครับ นี่ วันนี้ถือไอ้สวิงมานะครับโอ้ยซ้อนนี่ได้การได้เด้ หอยกระไรครับพี่น้อง ต้องถือเหี่ยวน้ำครับ ถือเหี่ยวมันโอ้ขากเลยขนาดได้เลย บรรยากาศครับ นี่นะครับ ลูกน้องไม่มาครับวันนี้ ลูกน้องเลี้ยงควายไม่มาน้ำครับวันนี้จักไปไหน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากสำหรับ สำนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากติดตามนะครับเลี้ยงน้อยเลี้ยงควายครับผมสวัสดีครับ ปีใหม่ ปีใหม่มานี่แล้ว ปีใหม่มานี่แล้ว น้องปีใหม่ น้องปีใหม่ สายเพชรอุดรครับ ลูกพ่อเบิ้มพันล้าน เนี่ย ลูกพ่อเบิ้มพันล้านครับสายเพชรอุดร นี่ครับแม่สว่าง แม่สว่างครับพี่น้อง ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติครับ สวัสดีครับ นี่น้องลุงนภา ลูกแม่เราเรื่องครับ อันนี้น้องคำแก้วครับ เนี่ยน้องคำแก้ว ครับน้องคำแก้วครับ ควายเผือกครับพี่น้อง เอา เอาละครับพี่น้อง ขึ้นผมแล้วเอา กระโดดขึ้นผมแล้วครับพี่น้อง ลอยลังเลย เฮ้ย น้องปีใหม่ นี่แหละครับน้องปีใหม่ครับ น้องปีใหม่ปีใหม่ มาแล้ว เอาละชนแล้ว ครับ ชนแล้วมานี่แล้ว ครับแก้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วปีใหม่แล้ว นี่ครับ อีกบิ๊กเซอร์ไพรส์ครับน้องแตงโม สวยครับตัวนี้ครับ เนื้อหนังมาเต็มเลยครับพี่น้อง หลานแก้วฟ้าครับ น้องแตงโมนี่หลานแก้วฟ้าครับปอดมาเลย ขาวจะขาวสวยครับพี่น้อง นี่แหละ ให้ชมตัวจริงครับ เบื้องก้นเบื้องโคนหางครับสับฝ่ามือเนี่ยครับ นะครับควาย1 ปี 1 เดือนครับ สูงอยู่ประมาณ120 125เซนครับ เนี่ย นี่แหละครับแม่เพิ่นครับนี่ แม่ดอกคูณครับ อันนี้ลูกตัวที่สองครับ นี่ลูกตัวที่สองครับ อันนี้ลูกแรกเพิ่นครับควายดอนคือกัน นี่แหละเอื้อยเพิ่นเนี่ย เอื้อยคำแก้วครับ เนี่ย น้องแตงโมครับ สวยครับตัวนี้ทรงลูกดีควายตัวนี้ครับพี่น้อง เนื้อหนังมาเต็มเลยครับ บั้นท้ายเพิ่น เต็มเลยครับเต็มรูเลยครับ เบิ่งแผ่นหลังครับพี่น้อง ดูแผ่นหลังครับดูแผ่นหลังแตงโมครับ เนี่ย แผ่นหลังมาเต็มเลยครับผม เชื่องครับเชื่อง เป็นควายที่เชื่องมากครับ ควายปีหนึ่งจะสูง เท่ากับเมแล้วครับพี่น้องส่งลูกได้ดีมากเลยครับควายตัวนี้ นี่แหละครับเมเพิ่นครับ ตัวนี้กระทับแล้วครับนี่เมเพิ่นนี่ทับของ หงขาวครับทับหงขาว ควายเผือกครับทับควายเผือกคือเก่าครับ ตัวนี้ทับเพชรลำโขงครับ สงสัยจะติดแล้วครับเนี่ยยังไม่ได้ซื้อไอ้แนวมาตรวจครับพี่น้อง ยังเหลือแต่แม่ใหญ่คนนั้นนะครับนี่ แม่สมหวังนี่นะครับ แม่สมหวังนี้ยังไม่เป็นสัตว์ครับ รอจับสัตว์อยู่ครับ เนี่ยลูกเพิ่น น้องปีใหม่ครับน้องปีใหม่นี้ อายุจักเดือนละ2 เดือนกว่าครับ นี่แหละ คนออกสีดอกเหล้าครับแหมปีใหม่มานี่แล้ว นี่เลยครับถ้าเรียกหาแล้ว เดินมาหาเลยครับพี่น้อง เนี่ย รู้ครับพ่อในเชียงครับ น้องปีใหม่ นี่ครับล่อผสมตัวนี้แหละครับนี่สามแม่ ล่อตัวนี้แหละ ถ้าใดก็ฝากติดตามนำเด้อครับเด็กน้อยเลี้ยงควายครับผม ฝากกดไลค์ฝากติดตามครับ ช่อง Pinguin นั่นได้ครับ ครับผมสำหรับ วันนี้ก็ ขอจบเพียงแต่แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ